ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั่งลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่ เหนื่อยมาพอ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ยังกินยาอยู่ครับ คือยายังไม่หมดครับ ได้ยามาเยอะครับ เป็นยาที่ต่อเนื่องจากจากครั้งที่แล้วเป็นยาภูมิแพ้อะไรนะครับ
หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
inner <laughs> ก็ตอนนี้ก็ก็เหลือเรื่องเดียวครับ เรื่องร้องเลยผมไม่ได้ห่วงแล้วครับ
ขอให้แม่
แต่ว่าผมว่ามันไม่ยากหรอกครับ เพราะเพลงนี้ผมร้องทุกครั้งที่ที่ทุกครั้งที่ผมร้องเล่นๆร้องอะไรทุกครั้งผมผมก็ผมก็อินทุกครั้งนะครับผมว่า มันมันก็ทำให้น้ำตาซึมทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันแบบ มันก็อิ่มเอิบใจด้วยเพลงมันแบบเนื้อหามันก็ตรงครับ
งานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชาย
มันมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ เรื่องที่ที่ยากเหมือนวีคที่แล้วๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างวีควีคที่มันผ่านมา เนื้อหาของของเพลงคำพูดมัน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 ไม่ได้แบบตรงๆซื่อๆเหมือนเพลงลูกทุ่งที่ที่เราฟังกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งมันก็เป็นคำง่ายๆ แต่มันมันก็ มันใช่อะครับ สำหรับความรู้สึกผมครับ
แต่ไงก็ต้องอารมณ์ดีอารมณ์เยอะๆนะอย่าอย่าตะเบงบางจังหวะเมื่อกี้ตอนหัวหัวฟังดูเหมือนแผดแผดไปหน่อย
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่มี สุขใจ
ตอนนี้ก็คือรักษาสุขภาพเพราะมันยังเสียงมันยังแห้งอยู่นะครับเอาให้เอาให้มีเวลาอีกสองสามวันต้องเอาให้เสียงดีให้เสียงกลับมาให้ได้ใช่ที่เท่าที่เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นแนวที่ถนัดมากเลยอ่ะตามพี่ฟังดูมันแบบเป็นธรรมชาติมาก อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่เนื้อเสียงของเราละว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงกับภายในสองสามวันเนี้ยนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกท้อก็หวานให้ทานเพื่อหนุนทุนแรง แม่นายไก่ลุง
วันนี้มันดูแบบ เงาเงาเศร้าๆซึมๆไปครับ
สิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโสมโสม
คือ ผมผมตั้งใจไปกับเนื้อเพลงครับวันเนี้ยร้องไม่ไม่ให้มันหลุดครับครับตั้งใจร้องให้มันดีก็เลยได้ลง
กอดกับคนจน หน้ามนเจ้าบนว่าเหม็น กอดคนมีขี้เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต
เราต้องร้องให้แบบ สะใจหน่อยๆอ่ะมัน ยิ่งสิ้นสุดกันทีมันคือต้องเน้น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 แรงแรงแรงใช่ กัดจิกหน่อยๆมันไม่ใช่นุ่มๆมันมันนุ่มไม่ได้มันต้องมีความแบบ กัดกัดอะกัด ประชดประชันแรงๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันถึงจะสนุกนะครับ แต่เพลงนี้เป็นเพลงสนุกมันไม่ใช่เพลงเศร้า คือร้องให้สนุกร้องให้สนุกเหมือนกับ อาจจะลักษณะเหมือนกับแซวหญิงก็ได้สมมติเวลามีสาวๆสวยๆเดินผ่านมาแล้วเราก็แซวเขาอะคือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นถึงขนาดแบบว่าเศร้าประชดประชันพูดถึงความรักอะไรไม่ใช่หรอกมันคือแบบแซวกันมากกว่านะครับ มันลองตีความให้สนุกไว้เข้าไว้ด้วยนะครับ
ผมผมยังงงกับดนตรีวันนี้ด้วยครับมันมันไม่เหมือนกับดนตรีในที่ฟังที่เป็น ของต้นแบบครับ
แม่ปูไข่ไก่ลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันได้หน้าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
มีความสุขจริงๆค่ะเพราะว่าเพลงลูกทุ่งมันมันโจ๊ะดีอะค่ะมันคล้ายๆกับโน้ตมันมีความคล้ายกับเรเก้นิดนึงนะมันแบบมันโจ๊ะได้อะค่ะแล้วมันคือทำทำท่ายังไงมันก็ดูมันก็แบบให้อภัยได้อย่างเงี้ย
และเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะพี่จิ๊บก็บอกว่าก็ ก็สนุกดีแล้วก็อะไรนะอ๋อโน้ตต่ำๆค่ะเหมือนเพลงฟ้าส่งฉันมาค่ะก็โน้ตต่ำๆบางทีโน้ตอาจจะร้องเสียงไม่ไม่ไม่ดังอะค่ะ
แดนกระจายอยู่บ้าน
ไม่เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมตอนร้องไม่เหนื่อยนะคำมันรัวๆอยู่เหมือนกันแต่โอเคใช่ป่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ โอเคค่ะ
เสียงยังมีสั่นๆห้ามให้เสียงสั่น
โอเคค่ะ
เพราะเดี๋ยวหนูต้องเต้นด้วยนะ
ค่ะ
อ่าไหวนะ
สู้ตายค่ะ
โอเคโอเค
ก็กึ่งกึ่งอยู่ในบีทแต่ว่านั่นแหละแม่เสียดายจัง
เสียดายจัง
โน้ตระวังตรงช่วงต่ำๆนะมันจะเกิดอาการเดียวกับตอน
ฟ้าส่งสัญญาณ
เออว่าจะไม่ได้ยินนะหนูต้องร้องให้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เนอเนออะไรต่างๆได้หมดเลยนะหนุกๆมันจะน่ารักดีนะเสียงหนูเราเป็นนนเนอเนอนี่มันน่ารักดีอะพี่วะ
ค่ะ โอเคค่ะ หนูเสียงมันแหลมมากเลยค่ะ
<laughs> ก็นี่มันเลยดูแบบฟังแล้วมันเป็นเพลงตลกตลกนะก็เอาเอาอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ตีห้าไม่ถึงกับจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรหน่อยกระซีกระซิกน่ารักน่าตี พี่มาออดอ้อจอ มาทำสนอมากเม ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ ตั้งใจ มาเสน่ห์แม่ เสียดายจังเฮ้ย เสียดายจัง